เค คลิปนี้ครับหมอมาช่วยคุณพัทลานะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าปวดแสบร้อนคืออะไรนึกภาพปะเพราะสมมติถ้าเราไม่รู้ว่าปวดแสบร้อนคืออะไรแล้วรักษายังไงก็ผิดเพราะปวดแสบร้อนคืออะไรเป็นการบาดเจ็บของเส้นประสาทคุณฟังนะปวดแสบร้อนคือการบาดเจ็บของเส้นประสาทซึ่งมันเกิดจากได้สาเหตุหลายสาเหตุมากเบาหวานได้ไหมได้งูสวัดได้ไหมได้ถูกไหมหรือหมอนรองกระดูกปลิ้นไปทับเส้นประสาทของให้กับหมอซันได้ไหมได้อันเนี้ยยังไงคุณต้องไปเช็คก่อนว่าสาเหตุคุณเกิดจากอะไร นึกภาพป่ะแล้วถ้าคุณที่คุณยังไม่ออกแล้วคุณปวดมากคุณทรมานเอามันมีหนึ่งเคสที่หมอซันใช้รักษาคนไข้นะแล้วคือแบบว่ารักษามาหลายเคสละหลายพันเคสแล้วการปวดเราดีขึ้นคือมากกว่า 3,000 เคสอาการดีขึ้นก็คือการกินยา แต่การกินยาคุณต้องกินให้ครบให้ถูกให้ถึงครบคืออะไรพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกินสเตียรอยด์แล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทและที่สำคัญคุณอย่าลืมกินยาแก้ปวดแสบร้อนด้วยอันนี้ซีเรียสนึกภาพว่ามันช่วยให้การปวดคุณดีขึ้นให้ถูกคืออะไรก็ระมัดระวังประจำตัวถึงคืออะไรก็คือปรับยาให้มันถึงจนอาการปวดคุณดีขึ้นแค่นี้นะครับแล้วอาการปวดแสบร้อนของคุณพัฒนาก็จะการดีขึ้นแน่นอนก็ขอ